คำขวัญวันครู ครั้งที่ หกสิบหก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ